สนับสนุนโดย Air Carrier X Inverter Plus พลาสติกนิดชีวิตจี๊ดขึ้นอีกเยอะ คนรักไม้ยืนยัน ถ้าสีงานไม้ต้องเบเยอร์สุพรีม เอเปกพร้อม ไทยพร้อม
สวัสดีครับข่าวค่ำ Nightly News มาแล้วครับพบกับผมพบเอกพรพงษ์เมตตาสรุปข่าวรอบวันทันทุกข่าวบันเทิงวันนี้อยู่ด้วยกันคืนวันอังคารที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนะครับ หลังจากที่เป็นข่าวดังกรณีมีแก๊งคอลเซ็นเตอร์ไปหลอกอดีตผอ.ศูนย์การแพทย์ได้เงินไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านบาทล่าสุดตำรวจไซเบอร์บอกว่ารู้ตัวแล้วครับ กรณีที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์อ้างมุกเดิมนะครับว่าลูกสาวของคุณหมอส่งของผิดกฎหมายไปต่างประเทศต้องถูกดำเนินคดีที่สภ.เมืองเชียงรายแต่ถ้าเกิดไม่ต้องการถูกดำเนินคดีเนี่ยก็ต้องโอนเงินไปให้เขาตรวจสอบจนสุดท้ายทั้งสองแม่ลูกกลัวว่าจะถูกยึดทรัพย์สินและถูกจำคุกก็เลยโอนเงินไปให้แก๊งคอลเซ็นเตอร์หลายครั้งรวมเป็นเงินกว่าหนึ่งร้อยเอ็ดล้านบาท เรื่องนี้พลตำรวจโทวรวัฒน์วัฒนครบัญชาผู้บัญชาการตำรวจไซเบอร์บอกว่าอยู่ระหว่างการรอตำรวจภูธรภาคแปดส่งคำให้การของผู้เสียหายมาให้พร้อมตั้งคณะกรรมการสืบสวนสอบสวนเพราะว่าเงินจำนวนนี้ถูกโอนไปยังแก๊งคอลเซ็นเตอร์ที่เป็นบัญชีม้าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบหกสิบ ราย ส่วนจะดึงเงินที่ถูกโอนไปยังบัญชีม้ากลับคืนมาได้ครบถ้วนหรือไม่นั้นพลตำรวจโทวรวัฒน์บอกว่าเดี๋ยวจะประสานงานกับทางธนาคารอีกครั้งหนึ่งครับ วันนี้มีการเคาะงบประมาณ สองพันสี่ร้อย กว่าล้านบาทนะครับเพื่อล้อมคอกเหตุกราดยิงหวังว่าจะไม่ซ้ำรอยกับเหตุสลดที่หนองบัวลำพูโดยมีหลายแนวคิดครับทั้งการเพิ่มอำนาจให้กับนายอำเภอเพิ่มอำนาจให้กับผู้กำกับรวมถึงโครงการหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียนขณะที่พิธีพระราชทานเพลิงศพวันนี้นายกรัฐมนตรีและรองนายกไปเป็นประธานครับ หลังเสร็จสิ้นพิธีพระราชทานเพลิงศพเหยื่อกราดยิงที่วัดราชสามัคคีแล้วนายกก็ได้พูดคุยและให้กำลังใจกับครอบครัวผู้เสียชีวิตนะครับบรรยากาศก็เป็นไปอย่างโศกเศร้า ส่วนที่วัดเทพมงคลพิชัยก็มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชาไปเป็นประธาน และที่วัดศรีอุทัยมีนายจุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ไปเป็นประธาน ด้านการประชุมคณะอนุกรรมการด้านการเงินการคลังและงบประมาณหรือว่ากกท.ที่มีรองปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีเป็นประธานวันนี้เห็นชอบตั้งงบเงินอุดหนุนแก่อปท สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบห้า แห่งวงเงินกว่า สองพันสี่ร้อย ล้านบาทเพื่อคัดกรองและสนับสนุนศูนย์ฟื้นฟูยาเสพติด โดยปลัดมหาดไทยได้ออกหนังสือเร่งรัดให้นายอำเภอ แปดร้อยเจ็ดสิบแปด แห่งและผู้กำกับการสถานีตำรวจไปรีเอ็กซเรย์ค้นหาผู้ค้าผู้เสพเพื่อขึ้นบัญชีดำคนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับยาเสพติด พร้อมให้อปท.สนับสนุนบุคลากรของศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเฝ้าระวังร่วมกับผู้ที่เกี่ยวข้องโดยมีกิจกรรมมาส่งเสริมเช่นหนึ่งตำรวจหนึ่งโรงเรียนเป็นต้นครับ รวบได้แล้วนะครับสำหรับวินมอเตอร์ไซค์ที่ไปโขกค่าโดยสารกับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียปกติร้อยเดียวแต่คิดเข้าไปถึงห้าร้อยบาทเจ้าตัวอ้างว่าร้อนเงินต้องซ่อมเครื่องซักผ้าครับ เรื่องนี้นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียไปใช้บริการวินมอเตอร์ไซค์นะครับจ้างให้ไปส่งที่สภ.หาดใหญ่ เพื่อไปเสียค่าปรับแต่ปรากฏว่าถูกวินมอเตอร์ไซค์เรียกเก็บค่าโดยสารสูงถึงห้าร้อยบาททั้งทั้งที่ระยะทางไปกลับเนี่ยแค่สองกิโลเมตรเท่านั้นนะครับจากปกติถ้าเกิดนั่งไม่เกินหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น เรื่องนี้ตำรวจสภ.หาดใหญ่นำตัวคนขับวินมาสอบสวนแล้วเจ้าตัวสารภาพว่าเรียกเก็บค่าโดยสารห้าร้อยบาทจริงๆเพราะว่าร้อนเงินต้องการเอาเงินไปจ่ายค่าซ่อมเครื่องซักผ้า ยืนยันว่าทำเป็นครั้งแรก เบื้องต้นตำรวจปรับไปสองข้อหานะครับก็คือหนึ่งเก็บค่าโดยสารเกินกว่าที่กำหนดและสองใช้รถโดยไม่ชำระภาษีประจำปีโดนไปเหนาะๆครับปรับ เจ็ดพัน บาทและจะเสนอให้ขนส่งจังหวัดสงขลาพักใช้ใบขับขี่ด้วยครับ จากโกงเงินมาต่อที่ขโมยของกันบ้างนะครับมีการไปรวบตัวสองสามีภรรยาที่ตระเวนขโมยของของชาวบ้านภายในวัดรวมถึงไปขโมยของที่ห้างสรรพสินค้าเอารถเข็นของห้างมาด้วยนะครับแต่ว่าตำรวจจับตัวได้แค่ฝ่ายหญิงส่วนฝ่ายชายหลบหนีอยู่ครับ ตำรวจสภ.สตึกจังหวัดบุรีรัมย์นำหมายสารบุกจับสองสามีภรรยาที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง
เออรถเข็นแบบนี้มันของอะไรนี่นี่นี่เอามาจากไหนนี่
ในตัวเมืองอำเภอสตึกหลังไปก่อเหตุตระเวนลักทรัพย์ของชาวบ้านภายในวัดนะครับแล้วก็ยังไปขโมยรถเข็นรวมถึงน้ำอัดลมภายในห้างสรรพสินค้า
ของพลาซ่าเขาใช่ไหม โอ้ขนมาเลย เออนั่นเป็นของเขาด้วยกันพวกน้ำดื่มนี่ก็ใช่ใช่ไหม
เข็นรถเข็นของห้างไปไว้ที่ห้องด้วย
เออของตึกพลาซ่าโอเค
ระหว่างจับกุมฝ่ายชายที่เป็นสามีก็คือนายเบิ้มครับเห็นท่าไม่ดีก็เลยกระโดดหนีออกนอกหน้าต่างห้องเช่าไป
ชื่ออะไรเรา เออรถเข็นแบบนี้มันของอะไรนี่นี่นี่เอามาจากไหนนี่
ตำรวจจึงจับกุมฝ่ายหญิงไว้เพียงคนเดียว นอกจากนี้ตำรวจยังพบของที่ขโมยมาเป็นจำนวนมากนะครับอยู่ภายในห้องเช่าแบบนี้มีรองเท้าหลายคู่เลยครับที่ขโมยมาจากอพาร์ตเมนต์ในอำเภอสตึกมีน้ำดื่มอีกหลายแพ็คเจ้าตัวยังสารภาพด้วยว่าของทุกอย่างที่เห็นอยู่ในห้องเนี่ยขโมยมาครับ หลังจากนี้ตำรวจบอกว่าจะนำตัวผู้ก่อเหตุไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพก่อนแจ้งข้อหาลักทรัพย์ในเวลากลางคืนครับ แม่น้ำเจ้าพระยายังเอ่อล้นตลิ่งเข้าท่วมพื้นที่ของชาวบ้านในหลายจุดนะครับที่นนทบุรีเองมีนาทีระทึกด้วยที่กำแพงกั้นน้ำแตกครับพังลงมาทำให้น้ำนั้นทะลักเข้าท่วมบ้านแบบนี้ครับ หลังมวลน้ำล้อมทั้งบ้านกำแพงปูนอิฐบล็อกสี่ชั้นแบบนี้ก็เอาไม่อยู่นะครับคุณผู้ชมไม่สามารถต้านทานพลังน้ำได้ที่สุดแล้วแตกแล้วก็พังลงมาอย่างที่เห็นน้ำก็ไหลบ่าทะลักเข้าท่วมร้านขายของชำในพื้นที่ตำบลเกาะเกร็ดข้าวของถูกน้ำท่วมเสียหายทั้งหมดนะครับเจ้าของร้านต้องหนีตายกันจ้าละหวั่นเลยครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับเป็นถนนเส้นบรมราชชนนีก่อนขึ้นสะพานชวันนะครับ อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมน้ำเอ่อล้นผิวจราจรทั้งสองฝั่งทั้งขาออกนครปฐมแล้วก็ขาเข้ากทมรถติดยาวกว่า สิบสอง กิโลเมตร เจ้าหน้าที่ได้เอากระสอบทรายไปปิดกั้นไม่ให้น้ำล้นเข้ามาบริเวณพื้นผิวการจราจรซึ่งก็เป็นการแก้ไขปัญหาแค่เบื้องต้นเท่านั้นนะครับ ส่วนสถานการณ์น้ำในลุ่มน้ำเจ้าพระยาไล่ตั้งแต่นครสวรรค์ชัยนาทสิงห์บุรีอ่างทองและพระนครศรีอยุธยามวลน้ำทั้งจากด้านบนเขื่อนเจ้าพระยาและก็ตอนท้ายเขื่อนตอนนี้ยังมีน้ำท่วมสูงนะครับ โดยวันนี้เขื่อนเจ้าพระยาปรับการระบายน้ำอยู่ที่ สามพันหนึ่งร้อยหกสิบสี่ ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีเพิ่มขึ้นจากเมื่อวาน ห้าสิบเอ็ด ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีทำให้พื้นที่ท้ายเขื่อนระดับน้ำสูงขึ้นไปอีกนะครับ ท่ามกลางสถานการณ์น้ำท่วมแบบนี้ทางอธิบดีกรมการค้าภายในนายวัฒนศักดิ์เสือเอี่ยมบอกว่าได้ขอความร่วมมือกับซัพพลายเออร์ห้างค้าปลีกค้าส่งนะครับเตรียมมาตรการฉุกเฉินรองรับสถานการณ์เพิ่มปริมาณสต็อกสินค้าที่ประชาชนต้องการเช่นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปอาหารกระป๋องอาหารสำเร็จรูปและน้ำดื่ม และประธานสมาคมโลจิสติกก็ขอให้เพิ่มการจัดส่งสินค้า ยืนยันนะครับว่ายังไม่พบว่าพื้นที่ไหนมีปัญหาขาดแคลนสินค้ายังไม่มีการร้องเรียนเรื่องการฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าขายแพงเกินจริงด้วย รวมทั้งได้กำชับสำนักงานพาณิชย์จังหวัดให้จับตาพื้นที่ชุมชนริมแม่น้ำลำคลองเป็นพิเศษหากมีปัญหาจะเปิดจุดขายสินค้าโดยใช้ไฮเปอร์มาร์เก็ตในพื้นที่เป็นจุดพักหรือว่าเป็นศูนย์กลางกระจายสินค้านะครับ มีข้อมูลออกมานะครับว่าหากโลกของเรายังเผชิญกับคลื่นความร้อนต่อเนื่องแบบนี้อีกไม่กี่สิบปีบางพื้นที่ในโลกจะไม่สามารถอยู่อาศัยได้แล้วครับ พื้นที่ที่คาดว่าจะไม่สามารถอาศัยอยู่ได้มีตั้งแต่ภูมิภาคซาเฮลจะงอยแอฟริการวมถึงภูมิภาคเอเชียใต้และเอเชียตะวันตกเฉียงใต้นะครับซึ่งสภาพอากาศสุดขั้วจะนำไปสู่หายนะครั้งใหญ่ของมนุษยชาติยิ่งไปกว่านั้นปัญหาคลื่นความร้อนในบางประเทศที่เกิดขึ้นในปีนี้มันสอนให้เห็นว่าอนาคตจะทำให้มีผู้เสียชีวิตมากขึ้นและถี่ขึ้น ผู้เชี่ยวชาญก็เลยแนะนำมาตรการ ห้า ข้อเพื่อรับมือกับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคตนะครับ พักกันครู่เดียวนะครับช่วงหน้ากลับมาติดตามก็สิบสตาร์บันเทิงกับคุณน้ำชนนาทีครับ
หนึ่งวันที่คุณจะ insight หนึ่งวันที่คุณจะเซอร์ไพรส์ หนึ่งวันที่จะเปลี่ยนวันธรรมดาให้เป็นวันพิเศษกับการตีซี้เซเลบริตี้คลุกวงในไขทุกความลับไปกับแมทธิวดีในรายการ One Day with Matthew หนึ่งวันมันดีตีซี้คนดังทุกวันศุกร์เวลา ยี่สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปเริ่มตีซี้หนึ่งเมษายนแล้วหนึ่งวันของคุณจะเปลี่ยนไป
แถวหน้าเรื่องความสวย แถวหน้าเรื่องความแกร่ง
ออกกำลังกายอย่างนี้ สิบ นาทีก็ถึงแล้ว
แถวหน้าเรื่องการลงทุน
โลกยุคนี้เราไปถึงคริปโตเคอเรนซี
พบรายการ talk สร้างแรงบันดาลใจไปกับสามสาว ไปพบกับมุมมองใหม่ของความเป็น lady The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า ทุกวันเสาร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
เจาะลึกแนวคิด
อ๋อ เราไม่รู้ว่าธุรกิจคืออะไรด้วยซ้ำ
เข้าถึงตัว
สนับสนุนโดยดีน่าโทนิว น้ำเต้าหู้ออร์แกนิก เอเปกพร้อม ไทยพร้อม
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมมาอัปเดตข่าวบันเทิงกันเลยนะคะ อยู่กับน้ำชนทีในช่วง Gossip Star บันเทิงค่ะ วันนี้เราเริ่มต้นกันที่ข่าวเศร้านะคะ กับการจากไปของตลกชื่อดังคุณเด่นดอกประดู่ค่ะ ที่ได้เสียชีวิตแล้วอย่างสงบโดยโรคชราในวัย แปดสิบ ปีค่ะ ถือเป็นข่าวเศร้าของวงการบันเทิงบ้านเราอีกครั้งนะคะ หลังมีรายงานว่าอดีตตลกชื่อดัง คุณเด่นดอกประดู่ในวัย แปดสิบ ปี ได้เสียชีวิตลงแล้วเมื่อช่วงตีหนึ่งของคืนที่ผ่านมา และเมื่อเวลา สี่โมงเย็นที่ผ่านมามีพิธีรดน้ำศพที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตรวัชรพล มีเป็ดเชิญยิ้มเป็นประธานในพิธี และมีเพื่อนพี่น้องในวงการทั้งสดใสรุ่งโพธิ์ทอง และแฟนคลับมาร่วมไว้อาลัยค่ะโดยสุวพันธ์อุบลชาติผู้เป็นภรรยานะคะ ก็ได้เผยว่าที่ผ่านมาแกก็ปกติดี พอมาพักหลังเริ่มจะไม่กินข้าว ร่างกายก็เริ่มไม่มีแรงต้องให้น้ำเกลือใช้ยากระตุ้นอาหารให้ทานข้าว พอตอนตีหนึ่งมาดูอาการไม่ดีนะคะ เลยไปบอกว่าพ่อถ้าไม่ไหวหลับนะ หลับจะได้ไม่ทุกข์ไม่ทรมาน ไม่ต้องเป็นห่วง จากนั้นแกก็หลับไปแบบสบายหน้าตาผ่องใสค่ะ ส่วนงานจะสวด ห้า คืนนะคะ อยากให้ทุกคนที่ผูกพันมาร่ำลาที่วัดสิริพงษ์ธรรมนิมิตร และจะมีพิธีฌาปนกิจในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคม สำหรับเด่นดอกประดู่หรือชื่อจริงว่าคุณบรรพตวีรรัตน์เป็นนักแสดงตลกร่วมสมัยกับเด๋อดอกสะเดา ดูดอกกระโดนและดีดอกมะดัน เคยแสดงร่วมคณะกับเด๋อดอกสะเดาและเทพโพงาม ใช้ชื่อคณะว่าเด่นเดอเทพ ตั้งแต่ประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบ ได้ชื่อว่าเป็นนักแสดงตลกที่เล่นมุกสุภาพนะคะ มีผลงานทั้งการแสดงตลกและภาพยนตร์มากมายค่ะ ทางก็สิบสามบันเทิงต้องขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยนะคะ เปลี่ยนบรรยากาศนะคะคุณผู้ชมขยับไปดูดีเจเพชรจ้าวิเชียรนะคะที่ได้ออกมาเปิดใจค่ะ หลังจากที่ได้มีโอกาสเคลียร์ใจกับอดีตภรรยาอย่างนิวเคลียร์หรรษานะคะพร้อมกับได้ตอบคำถามที่หลายคนก็ลุ้นอยู่ด้วยค่ะ ว่าจะมีโอกาส return รักกันหรือเปล่าคะ ทำเอาแฟนๆต่างพากันลุ้นนะคะ ว่าอดีตคู่สามีภรรยาเพชรจ้ากับนิวเคลียร์หรรษาจะกลับมา return รักกันอีกครั้งไหมเมื่อทั้งคู่ได้ออกมาเคลียร์ใจเรื่องราวความรักทั้งหมดผ่านรายการของฝ่ายหญิงแบบหมดเปลือกค่ะ ที่แม้ว่าจะหย่าขาดกันไปแล้ว แต่ก็ยังมีความรู้สึกดีๆมอบให้กันล่าสุดเพชรจ้าบอกเลยนะคะว่าตอนนี้ตอบได้ว่าไม่ return รักแน่นอน เพราะว่าอยู่แบบนี้ก็มีความสุขแล้วไปฟังเสียงดีเจเพชรจ้าค่ะ
ผมว่าน่าจะไม่ได้ return นะ เพราะว่าจุดที่อยู่เนี่ยมันตรงนี้มันสวยแล้วไงมันมันสวยทั้งผมสวยทั้งเขาเขา happy ผมก็ happy
ดีกว่าตอนที่เป็นครอบครัวกันอีกเหรอพี่
ใช่ถูกต้องถูกต้องมันมันมันดีกว่านะ
คราวนี้ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่แมทธิวแล้วก็พี่ลีเดียด้วยนะคะ ที่ได้ให้กำเนิดลูกคนที่สามเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ได้เปิดตัวแล้วด้วยค่ะ โดยตั้งชื่อสุดน่ารักว่าน้องดีออนค่ะ หลังคลอดลูกคนที่สามไปตั้งแต่วันที่ เจ็ด ตุลาคมที่ผ่านมานะคะ วันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคมเวลาประมาณ สิบสาม นาฬิกาลิเดียและแมทธิวก็ได้ประกาศข่าวดีอย่างเป็นทางการค่ะ ว่าได้ลูกชายคนที่สามแล้ว ซึ่งแข็งแรงแล้วก็ปลอดภัยทั้งแม่และลูกค่ะ ขยับไปดูน้องแองจี้นะคะที่ติชาจะเป็นเบอร์แรกของค่าย อี ยี่สิบเก้า Music Identities นะคะที่ได้ชวนทุกคนทำ Challenge I'm in Love กันค่ะ ปล่อยเพลง I'm in Love ไปไม่ทันไรนะคะ ก็ต้องบอกเลยค่ะว่าโดนใจแฟนเพลง T-Pop กันแบบทั่วบ้านทั่วเมือง งานนี้ไม่เพียงแต่ในประเทศไทยเท่านั้นนะคะ ยังดังไกลไปยังหลายประเทศค่ะ ทั้งอินโดนีเซีย อินเดีย ฟิลิปปินส์ มาเลเซีย และสิงคโปร์นะคะ จนทำให้ยอดวิวเนี่ยทะยานขึ้นสู่ top chart อย่างรวดเร็วค่ะแองจี้จึงอยากให้ทุกคนมาสนุกร่วมกันนะคะ ก็เลยได้คิดแคมเปญ Challenge I'm in Love ขึ้นมา ซึ่งไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนทั่วทุกมุมโลกก็สามารถส่งคลิปท่าเต้นน่ารักน่ารักในสไตล์ที่เป็นตัวของคุณเอง พร้อมกับติด Hashtag I'm in Love Challenge นะคะ เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในการส่งมอบความสุขให้กันและกัน ส่งคลิปท่าเต้นน่ารักน่ารักกันเข้ามาเยอะๆนะคะ แอบกระซิบนิดนึงค่ะว่าแองจี้เนี่ยจะเข้าไปดูความน่ารักของทุกคนด้วยตัวเองเลยละค่ะ คราวนี้น้องๆนักศึกษามหาวิทยาลัยภาคอีสานห้ามพลาดเลยนะคะ เตรียมตัวกันให้พร้อมค่ะ เพราะว่าเวทีการประกวด Campus Star สองพันยี่สิบสอง นะคะ อาทิตย์นี้จะเป็นคิวของน้องๆภาคอีสานกันแล้วละค่ะ โอกาสของหนุ่มสาวมหาวิทยาลัยภาคอีสานมาถึงแล้วนะคะ กับการประกวด Campus Star สองพันยี่สิบสอง ชิงทุนการศึกษารวมกว่า หนึ่งล้านห้าแสนบาท พร้อมเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงในสังกัด Mono ยี่สิบเก้า ค่ะ โดยได้เปิดเวทีให้ประชันความสามารถในวันอาทิตย์ที่ สิบหก ตุลาคมนี้ที่เซ็นทรัลขอนแก่นนะคะ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา สอบถามรายละเอียดได้ที่ Facebook Campus Star ได้เลยค่ะ คุณผู้ชมคะและใครที่กำลังเบื่อนะคะ กับการใช้เตารีดแบบเดิมๆ ที่ทั้งรีดยากแล้วก็ไม่เรียบ วันนี้ ยี่สิบเก้า Shopping ของเรานะคะ มีเตารีดไอน้ำแบบยืนมาแนะนำกันด้วยค่ะ
คุณผู้ชมค่ะวันนี้บอกลาการรีดผ้าแบบเดิมๆ วันนี้เรามาพร้อมกับตัวช่วยดีๆ กับเตารีดไอน้ำแบบยืด เอ เจ รุ่น ไอ อาร์ เก้าเก้าเก้า รุ่นนี้นะคะมาพร้อมกำลังไฟสูงถึง สองพัน วัตต์ค่ะ ร้อนเร็วแล้วก็รีดง่าย การใช้งานง่ายมาก แค่เปิดสวิตช์แค่นี้พ่นไอน้ำออกมาพร้อมรีดได้เลยนี่ค่ะ จากเสื้อเชิ้ตที่มันยับยับนะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แป๊บเดียวแป๊บเดียวเท่านั้นคือรีดเรียบเลยอ่ะหรือว่าบริเวณสาบเสื้อหรือกระดุมปกติแล้วถ้าเป็นเตารีดทั่วไปเราไม่สามารถถูแบบนี้ได้ เห็นไหมทำให้คุณแม่บ้านนะใช้งานได้ง่ายแล้วก็เร็วมากขึ้นแค่นี้เสร็จแล้ว คุณผู้ชมค่ะรีบโทรสั่งซื้อตอนนี้ เราแถมเพิ่มให้กับราวตากผ้าอเนกประสงค์ สี่ ชั้น ปกติราคาเต็มอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท แต่วันนี้ ยี่สิบเก้า ช้อปปิ้งเราลดราคาให้เหลือเพียง หนึ่ง พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น แถมรับประกันสินค้าให้อีก หนึ่ง ปีเต็มๆ ทั้งหมดนี้จ่ายเพียงแค่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้น ใครอยากได้กดด่วนเลยนะคะที่ ศูนย์สอง หนึ่งศูนย์ศูนย์ เจ็ดศูนย์หกหก รีบโทรมานะคะ
แค่เปลี่ยนอุปกรณ์ก็อาจจะทำให้การรีดผ้าของคุณง่ายขึ้นเยอะแล้วนะคะ แบบนี้ต้องรีบโทรไปสั่งซื้อกันแล้วค่ะ และนี่คือทั้งหมดของ เก้าสิบ สตาร์บันเทิงวันนี้ค่ะคุณแบงค์
ครับขอบคุณนะครับคุณน้ำครับ
ขอบคุณค่ะ
คุณผู้ชมครับฝากช่องทางออนไลน์ด้านล่างนี้หน่อยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยครับทั้งหมดนี้คือข่าวค่ำ Nightly News สรุปข่าวรอบวัน